ครูตูนทำเวิร์กช็อปที่ผ่านมานะคะ ก็จะมีครอบครัวครอบครัวหนึ่งมีทั้งพ่อมีทั้งแม่แล้วก็ลูกมาทำเวิร์กช็อปเกี่ยวกับด้านการเงินกัน ลูกก็อยากจะมีเป้าหมายการเงินอยากประสบความสำเร็จอยากรวย พ่อก็อยากจะเป็นตัวอย่างของครอบครัวให้ทุกคนอยู่สุขสบาย ส่วนแม่ก็อยากจะมีรายได้เป็นของตัวเอง แต่ความกลัวอย่างหนึ่งค่ะ ที่พ่อและแม่บอกกับตูนว่าเขากลัวว่าลูกของเขาจะอยู่ไม่ได้ถ้าไม่มีเขาและชีวิตการงานการเงินของลูกจะประสบความสำเร็จได้อย่างไร ตอนนี้ค่ะที่ครูตูนจะบอกว่าความจริงแล้วอะการที่เราไม่ได้อยู่กับปัจจุบันเราคิดไปก่อนล่วงหน้ามันก็เกิดความทุกข์แต่ถ้าเราทำปัจจุบันให้ดีความทุกข์มันก็สามารถหลีกเลี่ยงได้ครูตูนจะยกตัวอย่างว่ากฎ5ข้อที่เวลาคุณมีลูกคุณจะต้องสอนลูกก็คือ 1. เวลามีรายได้เข้ามานะคะคุณต้องจ่ายให้กับตัวเองก่อนคำว่าจ่ายให้กับตัวเองหมายถึงการหักเข้าบัญชีออมเงินอนาคตลูกรู้แน่นอนค่ะว่าออมเงินออมไปทำไมและหลายๆครั้งนะคะพ่อแม่บอกว่าเวลาได้เงินมาก็ออมก่อนนะลูกแต่ไม่เคยบอกลูกเลยว่าเวลาออมเงินเนี่ยออมเงินเพราะอะไรต้องหักเงินออมก่อนเอาไปใช้เสมอลูกจะอยู่ได้ทุกสถานการณ์2ก็คือเวลาลูกจะซื้ออะไรนะคะให้มองที่คุณค่าที่ลูกอยากได้ราคาเป็นส่วนหนึ่งในการตัดสินใจค่ะที่3คือการที่คุณจ่ายเงินต้องตรงเวลาแล้วก็หัดทำบันทึกรายรับรายจ่ายบันทึกบัญชีอยู่เสมอการจ่ายเงินตรงเวลามีผลอย่างไรมีผลต่อเครดิตของลูกในอนาคต4ก็คือเวลาเราตั้งเป้าหมายการเงินนะคะเราต้องใส่เป้าหมายไปว่าเราออมเงินออมไปทำไมออมเพื่ออิสรภาพในชีวิตออมเพื่อซื้อของอย่างที่เราอยากได้หรือออมไว้สำหรับยามเกษียณแน่นอนทุกคนนะคะก็อยากจะมีบันทึกการออมเงินแล้วก็มีเป้าหมายในชีวิตวันนี้เราเกิดมาในโลกนี้ถ้าเรามีชีวิตอย่างไม่มีเป้าหมายเราก็อยู่ๆไปแล้วสุดท้ายเราก็ลาจากโลกไปโดยที่เราไม่รู้ว่า power ที่เราสามารถสร้างได้ด้วยตัวเองมันจะ fulfill และมีความรู้สึกอย่างไร และข้อสุดท้ายก็คือการให้ก่อนเราถึงจะได้รับเสมอการช่วยเหลือผู้คนการมีเมตตาทุกวันนี้นะคะคุณช่วยเหลือคนอื่นคุณแบ่งปันความรู้ให้คนอื่นวันหนึ่งค่ะความรู้เหล่านั้นก็จะกลับมาช่วยเหลือคุณโดยที่เป็นหลักคุ้มภัยให้กับตัวคุณเองการทำบัญชีรายรับรายจ่ายการหักเงินออมก่อนเสมอและการฝึกออมเงินก่อนที่จะไปลงทุนเนี่ยค่ะช่วยให้คุณรู้ว่าการออมเงินมีความสำคัญอย่างไรในอนาคตและอย่าลืมนะคะพ่อแม่คนไหนที่อยากให้ลูกเรียนรู้วิธีการออมเงินตั้งแต่ตอนนี้เวลาโตมาก็จะมีชีวิตที่ปลอดภัยไร้กังวลก็อย่าลืมกดติดตามนะคะหรือ inbox เข้ามาสอบถามครูตูนได้ค่ะว่าครูตูนมีเวิร์กช็อปวันไหนปกตินะคะครูตูนก็จะทำทุกเดือนเว้นเดือนเว้นเดือนสลับไปแล้วแต่ว่าช่วงนั้นมีงานเยอะหรืองานน้อยแค่ไหนกดติดตามครูตูนด้วยนะคะ